ทำไม Facebook หรือ TikTok ถึงรวยมหาศาล ทั้งๆที่พวกเขาไม่มีสินค้าที่จับต้องได้เลยสักชิ้น เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ คำตอบก็คือ Network Effect ครับ มูลค่าของธุรกิจเท่ากับจำนวนผู้ใช้งานยกกำลังสอง นั่นคือข้อที่ 1 พวกเขาสร้างแพลตฟอร์มครับ สิ่งนี้เรียกว่าพื้นที่ และ 2 ครับ พวกเขารวบรวม user ก็คือรวบรวมผู้คนหรือผู้ใช้งานนั่นเอง และก็ 3 ครับ เมื่อคนเชื่อมต่อกัน มูลค่าจึงเกิดขึ้น วันนี้ผมจะชวนคุณมาทำแบบเดียวกันครับ แต่ในสเกลที่คุณเป็นเจ้าของได้ เรากำลังสร้างแพลตฟอร์มของสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนต้องใช้ คุณไม่ต้องสร้างแอปเอง Atomy เตรียมไว้ให้หมดแล้ว หน้าที่คุณคือเชื่อมต่อผู้คนเข้ามาในระบบนี้ ยิ่งเครือข่ายคุณใหญ่ รายได้ของคุณยิ่งทวีคูณ แบบ exponential ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆ เริ่มต้นง่ายมากครับ ผมสรุปวิธีการสร้างเน็ตเวิร์กของตัวเองไว้ในคลิปสั้นๆ แอดไลน์แล้วทักมา เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ดูตอนนี้เลยครับ